ทีวีเครื่องนี้เป็นทีวีที่ใช้สำหรับดูการ์ตูนของคุณหนูหนู <laughs> เพิ่นมีลูก2คนเจ้าของเพิ่น เจ้าของเครื่องมีลูก2คนคุณหนูหนู เดี๋ยวนี้ก็ไฟไม่เข้าแล้ว ครับผม เดี๋ยวก็คงจะต้องแกะดูนะครับไฟไม่เข้านะครับอาการ ทีนี้เราก็ไปต่อนะครับ เปิดฝาออกมาก็เห็นแบบนี้ก็ต้องเอาตัวนี้ออกนะครับเราจะได้เห็นภายในภาคจ่ายไฟเขาอยู่ด้านล่างของจอ นี่ ทำไมต้องสั่นขนาดนั้นนะครับแต่ต้องมาดูนะครับว่าการทำงานของภาคจ่ายไฟนี้เขาจะเป็นยังไง โอ้ มาตรฐานจังเลยนะครับ สุดยอดไหมเพื่อน ภาคจ่ายไฟทั้งเครื่องเปิดทั้งวันทั้งคืนนะครับ เสียจริงหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าบอร์ดพังก็ไม่รู้นะเพื่อน <laughs> บอร์ดพังนี่แย่เหมือนกันเลย นะครับเพราะว่าอะไรตัวเล็กครับมันมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะพูดถึงนะครับ โอ้นี่กาวนะครับกาวโอ้พังจริงหรือเปล่านะครับ ดูก่อนนะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กไฟก่อนนะครับเพื่อนๆเสียบปลั๊กไฟ ตั้งมิเตอร์250ดูหน่อยนะครับจุดนี้นะ ว้าวมีไฟนะครับไฟมาจากปลั๊ก AC เป็นที่เรียบร้อยแล้วไฟออกมาวงจรไหมนะครับ ดูก่อนนะครับ อ้าวไม่มีนะครับ เอามิเตอร์มาจิ้มตรงนี้ อ้าวอย่างนี้ผมอธิบายไปไม่ได้นะเพื่อนถ้าผมวัดอย่างนี้นะ ผิดหลักการ อธิบายจับกาวไปเส้นหนึ่ง ตั้งมิเตอร์50มิเตอร์เส้นสีแดงวัดแคโทดของไดโอดไม่มีไฟ หลักการมันเป็นอย่างนี้มันเขาถึงจะยอมรับ ถ้าผมมาทำอย่างนี้ปุ๊บ ไม่มีไฟ หลักการไม่ยอมรับนักวิชาการด่าไปหา เอาเป็นแบบเขาไม่ด่าเนาะ เรารู้แล้วนะครับว่าในส่วนของไฟ AC มาจากปลั๊กไฟมาจนถึงจุดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ในการวัดไฟครั้งเดียวในจุดนี้ทีนี้ ตั้งมิเตอร์ที่1,000 โวลต์วัดไฟที่ C filter ไม่มี โอเค ถอดปลั๊กก่อนนะ C filter ไฟ300ไม่มีนะครับ C ตัวนี้22ไมโครฟารัด400โวลต์ ให้เพื่อนๆไล่ย้อนกลับไปนะครับ เพื่อนๆก็จะมาเจอในส่วนของไดโอดไล่ย้อนกลับมา line filter C แล้วก็ ฟิวส์ นะครับถ้าไม่มีเราย้อนกลับไป ถ้าไล่เดินหน้ามา ถ้ามาลัดตรงนี้เลยถ้าตรงนี้มีไฟ300ส่วนที่ผมกล่าวจะดีหมดไม่ต้องไปดูมันก็ดูต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้แบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีต้องไล่ย้อนกลับไป ดูฟิวหน่อย ตั้งมิเตอร์เป็นคูณ1หรือว่ามิเตอร์ที่ใช้เสียงก็ได้เพื่อวัดดูฟิวว่าฟิวขาดจริงหรือไม่อย่างไรฟิวอยู่ตรงนี้เป็นหลอดแก้ว ฟิวขาดเป็นที่เรียบร้อย และทีนี้มันจะมีอะไรเป็นส่วนที่ทำให้ฟิวขาดก็คือการลัดวงจรในส่วนของภาคต่อมานี่ นะครับ นะ C ฟิลเตอร์ไม่มีไฟฟิวขาด ตั้งมิเตอร์ใช้เสียงแบบนี้วัดตรงขั้ว C ตรงนี้ได้เลย ขึ้นข้างมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับเพื่อน สลับขา ไม่ขึ้น นั่นก็แสดงว่ามันอาจจะไม่ได้ช็อตมันอาจจะขาดแค่ฟิวเป็นไปได้ไหม ไม่แน่ใจ ตัวนี้ใส่ได้ไหม แทนฟิวก่อนที่จะใส่ฟิวได้ไหมได้ เพื่อนดูนะ ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้เรามีหลอดโหลดอยู่แล้วเราก็สามารถต่อฟิวโดยการเอาลวดต่อได้ แล้วเราก็เสียบผ่านหลอดโหลดอยู่แล้วทำได้ไหมทำได้ เอาแล้วมึงจะเอาหลอดไฟมาทำไม เอามาเฮ็ดโกโก้ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆล่ะ ผมจะทำว่าเอาหลอดไฟมาต่อแทนฟิวให้เพื่อนได้ดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นะเจ๊ะณช่วงเวลานี้มีฝนตกด้วยเพื่อนเอ้ย นะครับนี่ก็คือลักษณะที่เขาบอกว่าต่อหลอดไฟแทนฟิว ฟิวตัวนี้ยังไม่ต้องถอดออกไปไหนแล้วให้มันอยู่นี่แหละ ต่อหลอดไฟแทนฟิวนะเพื่อน นี่ก็คือคำว่าต่อหลอดไฟแทนฟิว ซ้ำนี่ก็มาบอกสู่ฟังเอ้าคนไม่รู้ไม่รู้เลยเนี่ยเป็นความรู้ยิ่งใหญ่มหาศาลเลยเนี่ยไอ้หลอดไฟแทนฟิวเนี่ย <laughs> นี่เป็นอย่างนั้น นี่เนาะติดแล้วเด้นี่ ติดแล้วเด้นี่เนี่ยหลอดไฟแทนฟิวอย่างนี้แหละนะครับ จะถอดออกหรือไม่ถอดก็แล้วแต่แต่ฟิวตอนนั้นมันขาดก็เหมือนกับว่ามันถอดออกแล้ว ทีนี้เราก็พร้อมที่จะทดสอบเครื่องต่อไปเสียบปลั๊กครับ ถ้าเกิดว่ามันมีการช็อตหลอดไฟมันจะติดขึ้นมาแต่ถ้ามันไม่มีการช็อตไม่มีอะไรมันก็จะผ่านไปได้ นะประมาณนั้นแหละเอาดู ก่อนที่จะทำการต่อหลอดไฟแทนฟิวในลักษณะนี้แนะนำว่าให้มามองดูเบอร์ IC ก่อนนะเพื่อนถ้ามันแตกขึ้นมาตรงเบอร์ IC แล้วเราดูเบอร์ IC ไม่ทันยุ่งเหมือนกันดูครับ ดูไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันควันขึ้นมาตรงนี้ มีเสียงฝนนะ มีเสียงฝนนะครับ อ่ะดูกันครับทีนี้เราเห็นเบอร์ IC แล้วถ้ามันแตกมันแตกลงไปบัน <laughs> เนี่ยเบอร์อ่ะดูครับ โอ้โห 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 ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้หรอกเพื่อน ถ้าเป็นแบบนี้มีการช็อตอยู่นะครับถ้าหลอดไฟมันติดอยู่นะ ถอดออก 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 ให้เหลือแต่ภาคจ่ายไฟ อ่ะลองเสียบปลั๊กดูใหม่ถ้าหลอดไฟตัวนี้ติดขึ้นมาก็แสดงว่า มีการช็อตนั่นไง โอ้ <laughs> แล้วทำไงต่อ ก็จะทำอะไรล่ะครับนอกจากแกะออกมาแล้วมาดูเอามาดูนะครับภาคจ่ายไฟ ทีวีเครื่องนี้นะครับ นี่ไงต่อหลอดไฟแทนฟิวส์ นะครับ ทีนี้อะไรเสียได้บ้างนะครับด้านล่างของวงจรก็ นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้สิ่งที่เสียได้มันก็ ถ้าเป็นหลอดไฟติดในกรณีต่อหลอดไฟแทนฟิวส์แล้วก็ติด ก็จะมีโอกาสเสียได้ที่ MOSFET นี่ แล้วก็ไดโอดนี่นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับเพื่อน ไดโอดวัดในวงจรได้ด้วยนะเพื่อน นะครับมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ขึ้นข้าง แอนโนดอยู่ทั้งสีดำนะครับแคโทดอยู่สีแดง <coughs> ขึ้นข้างสลับขา ขึ้นนิดนึง ตอนนี้ลองดูบ้างเอาขึ้นอย่างนี้ สลับขา ขึ้นนิดนึง ก็วัดเปรียบเทียบกันนะ ก็คือมันวัดในวงจรนะเพื่อนมันไม่ค่อยมีอะไรที่มันจะต้องชัวร์ นะครับ แต่เท่าที่มองเห็นโดยการวัดแล้วเนี่ย ไดโอดไม่ได้ช็อตเหมือนกับว่าช็อตกันเลยไม่ใช่แต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่ามันไม่เสียก็ไม่มีโอกาสเสียได้ ในกรณีของมันรั่ว นะครับ แต่ทีนี้มาดู MOSFET ดูคร่าวๆว่า MOSFET มันช็อตหนักไหม นี่ MOSFET นะ มาดูหน่อย drain กับซอส ทำไมมันไม่เห็นช็อตเป็นแบบช็อตแบบพังทลายอะไรเงี้ย แน่จริงก็ช็อตแบบนี้สินะครับ ไม่แน่จริง <laughs> นะครับมันก็มีการเสียอยู่หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสียในลักษณะของการช็อต เสียในลักษณะของการรั่ว นะครับและทีนี้เราจะวัด MOSFET ตัวนี้เราจะรู้ได้ยังไงเราจะถอด MOSFET ตัวนี้โอ้โหมันเป็นแบบติดผิวหน้าเพื่อน เราก็ลองใช้วิธีการถอดตัวนี้ได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ยตรงขั้วของไอ้ ขาของ หม้อแปลงเนี่ยครับนะ เพราะว่าจุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ต่อที่มาขาเดนนะครับ แล้วผมก็คิดว่ามันจะถอดง่ายด้วยเพราะว่าการบัดกรีเนี่ยเห็นไหม MOSFET มันไม่ได้เป็นแบบสามขาที่เป็นตัวยืนอยู่มันจะถอดได้ง่ายไม่ใช่ มันต้องถอดออกมาทั้งตัว แล้วก็การถอดเนี่ย มันต้องใช้ความร้อนสูงมันก็อาจจะส่งผลให้การทำงานและความผิดพลาดของ MOSFET ตัวนี้ เสียหายได้นะครับในกรณีที่มันไม่น่าจะเสียก็ เราไปทำให้มันเสียอย่างนั้นนะ เนี่ยก็เลยเลือกที่จะถอดขานี้ลอยขึ้นมาข้างหนึ่งแบบนี้ ลองวัด MOSFET ดูครั้งหนึ่งขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง นะ ขึ้นข้างสลับขา โอ้ยก็ขึ้นอีกข้างแล้วเนี่ย โอ้โห ถ้าเป็นแบบนี้ มันจะมีอะไรอะครับ ก็ MOSFET เนี่ยที่มัน รั่วอยู่ดีเนี่ย นั่นน่ะเห็นไหมน่ะ มันก็จะไม่ขึ้นอย่างนี้นะเพื่อนๆ ก็ถอดดิ MOSFET นี่ออก ถอดออกเนาะ ถอดออกก็เนี่ยครับให้ความร้อนแบบนี้มันให้ความร้อนสูงอยู่นะครับเพื่อน เอาถอดออกก่อนเนี่ยครับ MOSFET ถอดแล้ว แล้วทีนี้อย่าเพิ่งไปจับมันมันร้อนอยู่แล้วก็วัดเหมือนเดิมเลย ไม่เห็นขึ้นเลย ไม่เห็นขึ้นเลยมันจะขึ้นได้ยังไงก็ MOSFET มันออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมมันไม่ขึ้นวงจรไม่ขึ้นนะ นะครับมาดู MOSFET drain อยู่ตรงนี้ซอสอยู่ตรงนี้ขึ้นข้าง สลับขาด้วยกรณีใดๆ ก็คงจะไม่ขึ้นขึ้นอีก พังไปที่เรียบร้อยแล้ว ว้าวสุดยอดมาก MOSFET ว้ายมันยังร้อนอยู่เลยโอเคครับ MOSFET เสียนะครับเพื่อนๆเอ๋ย ทีนี้ทำไงถอด MOSFET ออกแล้วลองวัดไดโอดดูซินะครับ มันจะขึ้นข้างและอีกข้างหนึ่งมันจะเป็นยังไงนะ ขึ้นข้างอีกข้างหนึ่ง ไม่เห็นขึ้นเลย <laughs> ที่ขึ้นครั้งแรกๆนะเป็นที่ขึ้นกับ MOSFET ตัวนี้เดี๋ยวนี้เย็นลงแล้ว นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆ MOSFET นี่เสียอยู่ ก็เพื่อนๆก็เช็คอีกทีหนึ่งก็พวกไดโอดอะไรพวกนี้แหละครับขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนี่แหละ นะครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนี่แหละเนาะนะครับก็ว่ากันไปไดโอดนี้อยู่นะครับต่อจากนั้นนะครับ ก็ต่อไฟเข้ามา ไฟตัวนี้เข้ามานะครับเพื่อนเดี๋ยวนี้ถอด MOSFET ออกนะครับ ก็เห็นอยู่ว่าถอด MOSFET แล้วจะไปพูด 2-3 ครั้งเดี๋ยวงง ไม่เป็นไรมันต้องพูดอย่างเงี้ย ได้ยินบ่อยๆเข้าจะจำได้แล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีเสียงฝนนะครับจกแจกจกแจกอยู่โอเคนะครับใส่เข้ามาแบบนี้ ทีนี้ก็วัดไฟ300โวลต์นั้นเพื่อน ไฟ300นะ จะต้องมีนะครับหลอดไฟจะต้องไม่ติดนะครับเพื่อนดูนะ เสียบปลั๊กไฟ เสียบแล้วนะครับ หลอดไฟไม่ติดเห็นไหมเพื่อนสังเกตไหมหลอดไฟไม่ติดนะครับไฟ300โวลต์จะต้องมีที่นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่า สายไฟ ฟิวส์ที่เอาหลอดไฟแทนดีหมด ผ่าน line filter ผ่านไดโอดจนมาถึง C filter ดีนะครับ อย่างนั้นล่ะ หา MOSFET มาใส่โอ้ก่อนใส่วัด PWM ก่อนดีกว่า นะครับ ช่วงนี้อาจจะมีไฟค้างที่ C นะเพื่อนไฟค้างที่ C นะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปทำอะไรดูไฟค้างที่ C นี่ก่อนเนาะ โอ้นี่ไงไฟค้างที่ C เห็นไหมครับถ้าจับก็อาจจะดูดได้หรือว่าถ้าเรามาบัดกรีแถวนี้ก็อาจจะเกิดลัดวงจรได้แล้วก็เอาไฟออก นะครับเอาไฟออกแล้วนะ ทีนี้ก็ไปดูในส่วนของ RE R source ไม่ใช่ RE ถ้าเป็นทันเตอร์เป็น RE ถ้าตัวนี้เป็น R source นี่ไง ไม่เห็นขาดเลยวัดสัญญาณ PWM ตั้งมิเตอร์ 10 โวลต์ AC วัด จากขาซอสไปขา gate นี่ขา gate นี่ขาซอสนะครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะครับเพื่อน เสียบปลั๊ก วัดดูสัญญาณ PWM ดึงเดือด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 และก็ดึงเดือดดึงเดือดถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่า PWM ถูกสร้างออกมาแล้วนะครับ ว้าวทำไมมันสุดยอดอย่างนี้เอา MOSFET ใส่กับวางแล้วพี่น้อง โอ้หลายใหญ่ฮะทีนี้นะครับ MOSFET ตัวเดิมเป็นแบบนี้นะครับ ติดอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อน ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ <laughs> ไม่มีเลย ก็มีแต่เป็นแบบตัวนี้ครับ ทีนี้มันก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการเอามาใส่และบัดกรีเข้าไปตรงเดิมได้ก็มีทางหนึ่งคือต้องเอามาไว้ด้านบนเนี่ยนะครับไว้ด้านบน พอดีด้านบนเขาก็ไม่ได้เจาะรูไว้ให้ พอไม่ได้เจาะรูไว้ให้มันก็เป็นที่มาของสว่านดอกเล็กอย่างนี้ที่จะต้องเจาะรูนะครับ แล้วก็เอา MOSFET ขึ้นไปไว้ด้านบน แล้วก็ซิงค์ระบายความร้อนก็ ติดตั้งเข้าไป ใส่เข้าไปมันก็จะดูแล้วก็อาจจะแปลกๆตาไปหน่อยแต่ก็ นะครับ จากตัวเดิมไปนะครับงานดัดแปลงนะครับเพื่อนๆเจาะรู นะครับเจาะรูแล้วก็เอาอุปกรณ์ MOSFET นะครับซึ่งมันเป็น คนละแบบตัวกันนะครับใส่ด้านนี้ไปหาซิงค์ระบายความร้อนมาใส่ ก็ลองเครื่องนะครับทีนี้ ฟิวก็ใส่ละ ไฟก็จะประมาณ12 13ก็ว่าไปเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ปลั๊กแล้วเนี่ย วัดไฟนะครับ นั่นไงไฟอ๋อ วัดแบบนี้ไม่ได้ผิดหลักการผิดหลักการวัดอย่างนี้ไม่ได้นะผิดหลักการ วัดอย่างนี้นะ นี่กาวนะ เห็นไหมเอาแล้ววัดทางนี้มันผิดหลักการได้ทำไง โอ้โห หลักการคืออะไรหลักการบางสิ่งบางอย่างจากนักวิชาการเขาตีกรอบ ไว้ทำไมก็ตีกรอบไว้เพื่อให้มันเป็นหลักการไง แล้วทีนี้พอเราไปทำตามหลักการอะไรมากเกินไปเราก็ถูกตีกรอบอยู่ในกรอบเล็กๆนั่น การพัฒนาก็พัฒนาไปไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วก็ออกจากกรอบออกจากหลักการบ้างก็ดีเหมือนกัน นะเพื่อนๆมันเป็นอย่างนั้น นักวิชาการเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครคือนักวิชาการ จะยากอะไรเวลาเราดูช่อง YouTube ดูอะไรพวกนี้นักวิชาการหนังสือจะเยอะๆอยู่ฉากหลังนะนักวิชาการ <laughs> อ้าวแล้วช่างวิทย์เป็นอะไร พญามาร เป็นพญามาร มันเป็นพญาเม่นเนี่ยพญามารอย่างนี้ก็ทำได้ CN65 MOSFET นะครับใส่เข้าไป ICPWM ตัวนี้ก็ เบอร์เดียวขึ้นให้นะครับแน่ใจเลยว่า CN65 <laughs> ตัวเดิมมันนะ CN65 อยู่ไหนอ่ะ นี่ <laughs> โอเค นะครับเดี๋ยวประกอบเข้าไปในเครื่องไม่รู้เครื่องมันจะพังหรือเปล่าภาคจ่ายไฟทำงานได้นะครับ ตอนนี้ก็ใส่เข้าไปนะเพื่อนเสียงจวดจวดจ้าจ้าแรงๆอยู่นี่คือเสียงฝนตก ตัวนี้แต่ก่อนนี่อยู่ตรงนี้ขยับมานี่หน่อยมันจะได้หมุนน็อตได้ยึดน็อตได้มันจะได้แข็งแรงมันแข็งแรงมากเลยเนี่ย แข็งแรงกว่านะครับสุดยอดมากเลย มันจะติดให้ผมไหมเนี่ยว่าจะทำการเสียบปลั๊กนะดูนะเวลาเสียบปลั๊กเราต้องสั่นๆเข้าไป <laughs> เสียบปลั๊ก มีไฟแดงขึ้นตรงนี้ กดออนสวิตช์ด้านข้าง เขียวแล้วเนาะมันก็เขียวแล้วนะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ โอ้นี่ <laughs> โอ้มีแล้วมีแล้วนะครับใช้งานได้นะครับเพื่อนๆเสียงก็มีแล้วอะไรแล้วนะครับภาพออกมาชัดอยู่นะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็ซ่อมทีวีเครื่องนี้เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้ภาพสวยงามเลยพร้อมที่จะไปดูการ์ตูนต่อไปเลยนะนี่นะครับ เพื่อนๆอยากจะสนับสนุนช่างวิทย์ เลิงนกทาก็สามารถสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ อัตราเริ่มต้นที่30กว่าบาทต่อเดือนนะครับถูกวันละบาทนะ เพื่อนๆคนใดไม่สะดวกในการสมัครสมาชิกก็อยากจะสนับสนุนโดยการโอนเงินผ่านบัญชีก็ได้เลยนั่นเพื่อนนะ เพื่อพัฒนาช่องนะครับ แล้วก็พัฒนาช่างวิทย์นี่แหละนะครับ เงินที่ได้มาก็ไม่ได้ไปไหนหรอกครับก็คงจะไปเป๊กนะครับ เป็นความสุขที่เข้าถึงได้ นะครับท่านเพื่อนอยากจะสนับสนุนช่างวิทย์ก็นั่นแหละครับ2ช่องทาง หรือเพื่อนยังไม่พร้อมทั้ง2ช่องทางก็เข้ามาชมแล้วก็คอมเมนต์ทักทายได้นะเพื่อนนะ ถือว่าเป็นการให้กำลังเอิกแรงใจ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจากไปนะจ๊ะ คลิปหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ